สดุดีบทที่ 131 บทเพลงแสดงความวางใจอย่างสงบ บทเพลงใช้แห่ขึ้นของดาวิด ข้าแต่พระยาเวห์ใจของข้าพระองค์มิได้เห่อเหิม และตาของข้าพระองค์มิได้ยโส ข้าพระองค์มิได้ไปยุ่งกับเรื่องใหญ่โต หรือเรื่องอัศจรรย์เกินตัวของข้าพระองค์ แต่ข้าพระองค์ได้สงบและระงับจิตใจของข้าพระองค์ อย่างเด็กที่หย่านมแล้วสงบอยู่ที่อกมารดาของตน จิตใจของข้าพระองค์สงบอยู่ภายในข้าพระองค์อย่างเด็กที่หย่านมแล้วอิสราเอลเอ๋ยจงหวังในพระยาเวห์ตั้งแต่บัดนี้สืบไปเป็นนิจ สดุดีบทที่ 132 ที่ประทับถาวรของพระเจ้าในซีโยนบทเพลงใช้แห่ขึ้น ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงระลึกถึงดาวิด และความลำบากทั้งสิ้นของท่าน คือท่านได้ปฏิญาณต่อพระยาเวห์และได้บนตัวไว้ต่อองค์ผู้ทรงฤทธิ์ของยาโคบว่า ข้าพระองค์จะไม่เข้าบ้านหรือเข้านอนข้าพระองค์จะไม่ให้ดวงตาข้าพระองค์หลับหรือให้หนังตาหย่อน จนกว่าข้าพระองค์จะหาสถานที่สำหรับพระยาเวห์ได้คือที่ประทับขององค์ผู้ทรงฤทธิ์ของยาโคบ นี่แน่พวกเราได้ยินเรื่องนี้ในเอฟราธา ได้พบสิ่งนี้ในนาของยาอาน ให้เราไปยังที่ประทับของพระองค์ให้เรานมัสการที่แท่นรองพระบาทของพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงลุกขึ้นเสด็จไปยังที่พำนักของพระองค์ทั้งพระองค์และหีบแห่งอานุภาพของพระองค์ ขอให้ปุโรหิตของพระองค์สวมความชอบธรรม และให้ผู้จงรักภักดีของพระองค์โห่ร้องด้วยความยินดีเพราะเห็นแก่ดาวิดผู้รับใช้ของพระองค์ขออย่าเมินพระพักตร์หนีจากผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้นั้นพระยาเวห์ทรงปฏิญาณกับดาวิดอันเป็นสัจจะ ซึ่งพระองค์จะไม่ทรงหันกลับว่าเราจะตั้งลูกในไส้ของเจ้าไว้บนบัลลังก์ของเจ้าถ้าลูกทั้งหลายของเจ้าปฏิบัติตามพันธสัญญาและพระโอวาทซึ่งเราจะสอนพวกเขา แล้วลูกทั้งหลายของพวกเขาจะนั่งบนบัลลังก์ของเจ้าเป็นนิจเพราะพระยาเวห์ทรงเลือกซีโยนพระองค์มีพระประสงค์จะให้เป็นที่ประทับของพระองค์ตรัสว่านี่เป็นที่พำนักของเราเป็นนิจ เราจะอยู่ที่นี่เพราะเราปรารถนาเช่นนั้นเราจะอวยพรอย่างมากมายแก่เสบียงของเมืองนี้เราจะให้คนจนของเมืองนี้อิ่มด้วยอาหารเราจะเอาความรอดห่มปุโรหิตของเมืองนี้และผู้จงรักภักดีของเมืองนี้จะโห่ร้องด้วยความยินดีณที่นั้นเราจะทำให้มีเขาหนึ่งงอกขึ้นมาสำหรับดาวิด เราได้เตรียมตะเกียงดวงหนึ่งสำหรับผู้รับการเจิมของเราเราจะเอาความอายห่มศัตรูของท่านแต่มงกุฎของท่านจะแวววับอยู่บนท่าน สดุดีบทที่ 133 พระพรแห่งการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว บทเพลงใช้แห่ขึ้นของดาวิด ดูเถิดเป็นการดีและน่าชื่นใจมากสักเท่าใด ที่พี่น้องอาศัยอยู่ด้วยกัน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียว เหมือนน้ำมันประเสริฐอยู่บนศีรษะ ไหลลงมาบนหนวดเครา บนหนวดเคราของอาโรน ไหลลงมาบนคอเสื้อของท่าน เหมือนน้ำค้างของภูเขาเฮอร์โมน ซึ่งตกลงบนเทือกเขาซีโยน เพราะว่าพระยาเวห์ทรงบัญชาพระพรที่นั่น คือชีวิตยืนยาวเป็นนิจ สดุดีบทที่ 134 สรรเสริญพระเจ้าในยามค่ำคืน บทเพลงใช้แห่ขึ้น มาเถิด มาถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ผู้รับใช้ทั้งสิ้นของพระยาเวห์เอ๋ย ผู้ยืนอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์ในยามค่ำคืน จงชูมือขึ้นตรงต่อสถานนมัสการ และถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ขอพระยาเวห์ทรงอวยพรท่านจากซีโยน คือพระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก สดุดีบทที่ 135 คำสรรเสริญพระคุณและพระกำลังของพระเจ้า สรรเสริญพระยาเวห์ จงสรรเสริญพระนามของพระยาเวห์บรรดาผู้รับใช้ของพระยาเวห์เอ๋ย จงสรรเสริญเถิด บรรดาผู้ที่ยืนอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์ในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้าของเรา จงสรรเสริญพระยาเวห์เพราะพระยาเวห์ประเสริฐ จงร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงพระเมตตา เพราะพระยาเวห์ทรงเลือกยาโคบไว้สำหรับพระองค์เอง ทรงเลือกอิสราเอลไว้เป็นสิ่งล้ำค่าของพระองค์ เพราะข้าพเจ้าเองทราบว่า พระยาเวห์ทรงยิ่งใหญ่ และองค์เจ้านายของเราทรงยิ่งใหญ่กว่าพระทั้งสิ้น พระยาเวห์พอพระทัยสิ่งใด พระองค์ก็ทรงทำสิ่งนั้น ในฟ้าสวรรค์และบนแผ่นดินโลก ในทะเลและที่น้ำลึกทั้งสิ้น พระองค์ทรงทำให้เมฆลอยขึ้นมาจากที่สุดปลายแผ่นดินโลก ทรงทำฟ้าแลบให้แก่ฝน และทรงนำลมออกมาจากพระคลังของพระองค์ พระองค์ทรงสังหารลูกหัวปีของอียิปต์ทั้งของคนและของสัตว์ อียิปต์เอ๋ย พระองค์ทรงส่งหมายสำคัญ และการอัศจรรย์ต่างๆมาท่ามกลางเจ้า ให้ต่อสู้กับฟาโรห์และข้าราชการทั้งสิ้นของท่าน พระองค์ทรงสังหารบรรดาประชาชาติเป็นอันมาก และทรงประหารบรรดากษัตริย์ผู้มีอำนาจ คือสิโหน พระราชาของคนอโมไรต์ และโอกพระราชาแห่งบาชาน อีกทั้งราชอาณาจักรทั้งสิ้นแห่งคานาอัน แล้วประทานแผ่นดินของเขาทั้งหลายให้เป็นมรดก เป็นมรดกแก่อิสราเอลประชากรของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์พระนามของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ ข้าแต่พระยาเวห์พระเกียรติคุณของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ เพราะพระยาเวห์จะประทานความเป็นธรรมแก่ประชากรของพระองค์ และทรงพระกรุณาแก่บรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ รูปเคารพของบรรดาประชาชาติเป็นเงินและทองคำเป็นผลงานของมือมนุษย์ รูปเหล่านั้นมีปากแต่พูดไม่ได้มีตาแต่ดูไม่ได้มีหูแต่ฟังไม่ได้ ทั้งไม่มีลมหายใจในปากของรูปเหล่านั้น ผู้ที่ทำรูปเหล่านั้นจะเป็นเหมือนรูปเหล่านั้น ทุกคนที่วางใจในรูปเหล่านั้นก็เช่นกัน วงวานอิสราเอลเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์วงวานอาโรนเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์วงวานเลวีเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ท่านผู้ยำเกรงพระยาเวห์เอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์สาธุการแด่พระยาเวห์จากซิโยนพระองค์ผู้ทรงพำนักอยู่ในเยรูซาเล็มสรรเสริญพระยาเวห์ สดุดีบทที่136 พระราชกิจของพระองค์ในการทรงสร้างและในประวัติศาสตร์ จงขอบพระคุณพระยาเวห์เพราะพระองค์ประเสริฐเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจจงขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงอยู่เหนือพระทั้งหลายเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจจงขอบพระคุณองค์เจ้านายผู้ทรงอยู่เหนือเจ้านายทั้งหลายเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงขอบพระคุณพระองค์ ผู้ทรงทำการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ทั้งหลายแต่ผู้เดียวเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์ด้วยความเข้าใจเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงกางแผ่นดินโลกออกเหนือน้ำทั้งหลายเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงสร้างบรรดาดวงสว่างขนาดใหญ่เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงสร้างดวงอาทิตย์ให้ครองกลางวันเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงสร้างดวงจันทร์และดวงดาวทั้งหลายให้ครองกลางคืนเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงสังหารบรรดาลูกหัวปีของอียิปต์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ และทรงนำอิสราเอลออกมาจากท่ามกลางคนอียิปต์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ด้วยพระหัตถ์เข้มแข็งและพระกรที่เหยียดออกเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงแยกทะเลแดงออกจากกันเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ และทรงให้อิสราเอลผ่านไปท่ามกลางทะเลนั้นเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ แต่ทรงคว่ำฟาโรห์และกองทัพของท่านในทะเลแดงเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงนำประชากรของพระองค์ไปในถิ่นทุรกันดารเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงสังหารพระมหาราชาทั้งหลายเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ และทรงประหารบรรดาพระราชาผู้เกรียงไกรเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ มีสิโหนพระราชาของคนอโมไรต์เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ และโอกพระราชาแห่งบาชานเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ แล้วพระองค์ประทานแผ่นดินของพวกเขาให้เป็นมรดก เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ให้เป็นมรดกแก่อิสราเอลผู้รับใช้ของพระองค์เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ พระองค์ทรงระลึกถึงเราผู้อยู่ในฐานะต่ำต้อยเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ และทรงช่วยเราให้รอดพ้นจากคู่อริเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ พระองค์ประทานอาหารแก่สิ่งมีชีวิตทั้งปวงเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงขอบพระคุณพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ สดุดีบทที่137คร่ำครวญเพราะเยรูซาเล็มพินาศแล้วณริมฝั่งลำน้ำแห่งบาบิโลน ที่นั่นเรานั่งลง ร่ำไห้เมื่อระลึกถึงซีโยน เราแขวนพิณเขาคู่ของเราไว้ที่ต้นหลิว เพราะที่นั่นผู้ที่จับเราเป็นเชลยเรียกให้เราร้องเพลง และผู้ที่กดขี่เราต้องการให้สนุกสนานกล่าวว่าจงร้องเพลงซีโยนสักบทหนึ่งให้เราฟัง เราจะร้องเพลงของพระยาเวห์ได้อย่างไรที่ในแผ่นดินต่างด้าว เยรูซาเล็มเอ๋ยถ้าข้าลืมเธอก็ขอให้มือขวาของข้าลืมฝีมือเสีย ขอให้ลิ้นเกาะติดเพดานปาก ถ้าข้าไม่ระลึกถึงเธอ ถ้าข้ามิได้ตั้งเยรูซาเล็มไว้เหนือความยินดีสูงสุดของข้า ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงระลึกถึงสิ่งที่คนเอโดมทำในวันที่เยรูซาเล็มแตก พวกเขาพูดว่าจงทลายมันจงทลายมันจนถึงรากถึงโคนของมันเลย ธิดาแห่งบาบิโลนเอ๋ยเจ้าจะต้องถูกล้างผลาญผู้ที่ตอบแทนเจ้าให้สาสมกับที่เจ้าได้ทำกับเราก็เป็นสุข ผู้ที่เอาลูกเด็กเล็กแดงของเจ้าเหวี่ยงกระแทกลงกับก้อนหินก็เป็นสุข สดุดีบทที่ 138 การขอบพระคุณและการสรรเสริญพระเจ้า ของดาวิด ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์ด้วยสุดใจ ข้าพระองค์จะร้องเพลงสดุดีพระองค์ต่อหน้าพระทั้งหลาย ข้าพระองค์จะกราบลงตรงมายังพระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์ และจะยกย่องพระนามของพระองค์เนื่องด้วยความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ของพระองค์เพราะพระองค์ทรงเชิดชูพระนามและพระดำรัสของพระองค์เหนือสิ่งสารพัด ในวันที่ข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์ได้ทรงตอบข้าพระองค์พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์กล้าหาญโดยประทานกำลังแก่จิตใจของข้าพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์พระราชาทั้งสิ้นแห่งแผ่นดินโลกจะยกย่องพระองค์เพราะท่านเหล่านั้นได้ยินพระดำรัสจากพระโอษฐ์ของพระองค์และท่านเหล่านั้นจะร้องเพลงถึงพระมรรคาของพระยาเวห์เพราะพระสิริของพระยาเวห์นั้นใหญ่ยิ่ง เพราะพระยาเวห์แม้สูงส่งพระองค์ก็ทรงดูแลคนต่ำต้อย แต่พระองค์ทรงรู้จักคนโอหังได้แต่ไกล แม้ข้าพระองค์เดินอยู่กลางความยากลำบากพระองค์ทรงรักษาชีวิตข้าพระองค์ไว้พระองค์เหยียดพระหัตถ์ออกต่อต้านความกริ้วของศัตรูของข้าพระองค์และพระหัตถ์ขวาของพระองค์ก็ช่วยข้าพระองค์ให้รอด พระยาเวห์จะทรงให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จเพื่อข้าพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ขออย่าทรงละทิ้งผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ สดุดีบทที่ 139 พระเจ้าผู้สถิตทุกหนแห่ง ถึงหัวหน้านักร้องเพลงสดุดีของดาวิด ข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ได้ทรงตรวจสอบข้าพระองค์และทรงรู้จักข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์นั่งลงและลุกขึ้นพระองค์ทรงทราบ พระองค์ทรงเข้าใจความคิดของข้าพระองค์ได้แต่ไกล พระองค์ทรงตรวจตราวิถีและการนอนของข้าพระองค์และทรงคุ้นเคยกับทางทั้งสิ้นของข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์แม้ก่อนที่ลิ้นของข้าพระองค์จะพูดพระองค์ก็ทรงทราบความเสียหมดแล้ว พระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์อยู่ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง และวางพระหัตถ์บนข้าพระองค์ ความรู้อย่างนี้อัศจรรย์เกินข้าพระองค์สูงนักจนข้าพระองค์เอื้อมไม่ถึง ข้าพระองค์จะไปไหนให้พ้นพระวิญญาณของพระองค์ได้ หรือข้าพระองค์จะหนีไปไหนให้พ้นจากพระพักตร์ของพระองค์ ถ้าข้าพระองค์ขึ้นไปยังสวรรค์พระองค์ก็สถิตที่นั่น ถ้าข้าพระองค์จะทำที่นอนไว้ในแดนคนตายพระองค์ทรงอยู่ที่นั่น ถ้าข้าพระองค์จะบินไปไกลถึงที่ตะวันออกหรือถ้าข้าพระองค์อาศัยอยู่สุดขอบทะเลตะวันตก แม้ที่นั่นพระหัตถ์ของพระองค์จะจูงข้าพระองค์และพระหัตถ์ขวาของพระองค์จะฉวยข้าพระองค์ไว้ ถ้าข้าพระองค์จะว่าความมืดจะบังข้าไว้แน่ทีเดียว และความสว่างรอบข้าจะเป็นกลางคืน สำหรับพระองค์แม้ความมืดก็ไม่มืดกลางคืนก็สว่างอย่างกลางวัน ความมืดเป็นอย่างความสว่าง เพราะพระองค์ทรงสร้างชิ้นส่วนภายในข้าพระองค์ พระองค์ทรงถักทอข้าพระองค์เข้าด้วยกันในครรภ์มารดา ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสร้างข้าพระองค์อย่างอัศจรรย์น่าครั่นคร้าม บรรดาพระราชกิจของพระองค์อัศจรรย์ ข้าพระองค์ทราบดีโครงร่างของข้าพระองค์ไม่ได้ถูกซ่อนไว้จากพระองค์ เมื่อข้าพระองค์ถูกสร้างอยู่ในที่ลับลี้ ประดิษฐ์ขึ้นมาณภายในที่ลึกแห่งโลก พระเนตรของพระองค์เห็นข้าพระองค์ตั้งแต่ยังไม่เป็นรูปทรง วันทั้งสิ้นที่กำหนดให้ข้าพระองค์นั้นถูกบันทึกไว้ในหนังสือของพระองค์ ตั้งแต่ยังไม่มีวันนั้นเลย ข้าแต่พระเจ้าสำหรับข้าพระองค์แล้วพระดำริของพระองค์ล้ำค่ายิ่งรวมกันเข้าก็มากมายนักหนา ถ้าข้าพระองค์จะนับพระดำรินั้นก็มากกว่าเม็ดทราย เมื่อข้าพระองค์ตื่นขึ้น ข้าพระองค์จะยังอยู่กับพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอทรงสังหารคนอธรรมเสีย ส่วนเจ้า พวกคนกระหายเลือดจงไปให้พ้นข้า พวกเขากล่าวถึงพระองค์ด้วยเจตนาร้ายพวกศัตรูของพระองค์ใช้พระนามไปในทางที่ผิด ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์มิได้เกลียดผู้ที่เกลียดพระองค์หรือ และข้าพระองค์มิได้ชิงชังผู้ที่ลุกขึ้นต่อสู้พระองค์ดอกหรือ ข้าพระองค์เกลียดพวกเขาเข้ากระดูกดำและนับเขาเป็นศัตรูของข้าพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอทรงตรวจค้นข้าพระองค์และทรงรู้จักจิตใจของข้าพระองค์ ขอทรงทดสอบข้าพระองค์และทรงรู้จักความคิดของข้าพระองค์ และขอทอดพระเนตรว่ามีทางชั่วใดๆในข้าพระองค์หรือไม่ และขอทรงนำข้าพระองค์ไปในทางนิรันดร์ สดุดีบทที่140คำอธิษฐานขอทรงช่วยให้พ้นจากศัตรู ถึงหัวหน้านักร้องเพลงสดุดีของดาวิด ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์จากคนชั่วร้าย ขอทรงปกป้องข้าพระองค์ไว้จากคนทารุณ ผู้คิดแผนร้ายอยู่ในใจ และปลุกปั่นทุกวันให้เกิดสงคราม เขาทำลิ้นของเขาให้คมเหมือนลิ้นงู มีพิษของงูพิษอยู่ใต้ริมฝีปากของเขา เสลา ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงคุ้มครองข้าพระองค์ให้พ้นจากมือของคนอธรรม ขอทรงปกป้องข้าพระองค์ไว้จากคนทารุณ ผู้คิดแผนการจะให้ข้าพระองค์ล้มลง คนโอหังได้ซ่อนกับดักข้าพระองค์และกางเชือกตะข่ายที่ข้างทางเขาวางบ่วงแล้วดักข้าพระองค์เสลา ข้าพเจ้าทูลพระยาเวห์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์ขอเงียบพระกรรณฟังเสียงวิงวอนของข้าพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านายผู้ทรงเป็นกำลังแห่งความรอดของข้าพระองค์พระองค์ทรงกำบังศีรษะข้าพระองค์ไว้ในยามศึก ข้าแต่พระยาเวห์ขออย่าทรงให้คนอธรรมสมปรารถนา ขออย่าทรงให้แผนร้ายของเขาคืบหน้าเกรงว่าเขาจะยกตัวขึ้นเสลา ขอให้ศีรษะของคนที่ล้อมข้าพระองค์คลุมด้วยความทุกข์ร้อนที่มาจากริมฝีปากของพวกเขาเอง ขอให้ถ่านที่ลุกโพลงตกบนพวกเขา ขอให้เขาถูกทิ้งลงในไฟ ลงในบ่อลึก ขึ้นมาไม่ได้อีกเลย ขออย่าให้คนที่ใส่ร้ายคนอื่นอยู่อย่างมั่นคงในแผ่นดิน ขอให้ความเลวร้ายไล่ล่าคนทารุณอย่างรวดเร็ว ข้าพระองค์ทราบว่า พระยาเวห์ทรงให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ทุกข์ยาก และทรงให้ความยุติธรรมแก่คนขัดสน แน่ทีเดียวที่คนชอบธรรมจะยกย่องพระนามของพระองค์ คนเที่ยงธรรมจะอาศัยอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์